เจนนี่รัชนกฟาดชาวเน็ตแรง คอมเมนต์ถึงยิวฉัตรมงคล ถ้าอยากเจอทำไง แม่จะไม่ยอมนิ่งเฉยสำหรับนักร้องสาวเจนนี่รัชนก หรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เมื่อมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ถึงสามี หนุ่มยิวฉัตรมงคล ว่าแล้วถ้าอยากนอนกับป๊าอะทำไง ซึ่งต่อมาทางด้านหนุ่มยิวก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ตอบกลับขำๆไปว่า เอาเมียพี่ไปเก็บก่อน 555 ชาวเน็ตคนดังกล่าวก็คอมเมนต์ตอบอีกว่า ขอหาจังหวะแป๊บค่ะป๊า งานนี้เมื่อสาวเจนนี่เห็นคอมเมนต์ก็ไม่รอช้าค่ะ รีบเข้ามาคอมเมนต์สวนกลับชาวเน็ตคนดังกล่าวว่า สากกระเบือในครัวค่ะ งานนี้ทำเอาชาวเน็ตที่เห็นต่างก็เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์ถูกใจเป็นอย่างมาก ต่อมาก็ได้เฉลยว่าชาวเน็ตคนดังกล่าวคือเพื่อนของนักร้องสาวเจนนี่นั่นเองค่ะ แม้เป็นการหยอกล้อของเพื่อนที่ทำเอาชาวเน็ตใจหวิวได้เหมือนกันนะคะ